เหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ หรือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์พระราชมงคล วัชราจารย์ รุ่นนี้มีสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรวิทยารามครับ เป็นประธานจัดสร้าง และก็มีคุณป๋องสุพรรณนะครับ เป็นผู้จัดสร้าง สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สร้างถวายในวาระมหามงคลที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นราชนะครับ และฉลองอายุวัฒนมงคลครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมครับ และมีพิธีดีและพิธีใหญ่เลยทีเดียวครับ รุ่นนี้น่าเก็บมากๆ แล้วก็มีการจัดสร้างกันทั้งหมด สอง พิมพ์นะครับ เป็นเหรียญพิมพ์รูปไข่ครึ่งองค์นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญเสมาเต็มองค์นะครับ สวยงามมากๆเลยครับรุ่นนี้ ส่วนด้านหลังเหรียญก็จะเป็นพิมพ์พัดยศนะครับ เหรียญเสมาก็จะพิมพ์คำว่าเลื่อนสมณศักดิ์อยู่ที่ด้านบน ส่วนเหรียญไข่นะครับ ก็จะพิมพ์คำว่าอายุยืนที่ด้านบนนะครับ และรุ่นนี้นะครับทางช่องทางเพจก็มีเก็บแค่เก้าเนื้อเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมความสวยงามกันทั้งหมดทั้งเก้าเนื้อเลยนะครับ
Okay.
เหรียญแรกนะครับเป็นเนื้อนวะพื้นขาวลงยาจีวรครับ และเนื้อนี้ก็เป็นเนื้อนิยมที่เล่นหากันในรุ่นนี้นะครับ ก็เล่นกันหลายพันนะครับ มาชมความสวยงามกันหลายๆมุมนะครับ อยู่ในซีลเดิมๆครับ ยังไม่แกะซีลนะครับ ชมด้านหลังเนื้อนวะนะครับ อยู่ในรายการ ห้าจุดสาม นะครับ เหรียญที่สองนะครับ เป็นเนื้ออาปาก้าลงยาจีวรนะครับ เป็นเหรียญไข่ครับ สวยงามมากๆเลย ทุกเหรียญก็จะอยู่ในซีลเดิมๆนะครับ ก็ถ่ายทำยากนิดนึงครับ เพราะสะท้อนแสงมาชมด้านหลังของเนื้ออาปาก้านะครับ เนื้อนี้ก็จะอยู่ในรายการ สิบสองจุดห้า เหรียญที่สามนะครับ ก็เป็นเหรียญไข่ชุบทองพ่นทรายนะครับ เนื้อนี้ก็สวยงามเหมือนเนื้อทองคำเลยครับ ชมด้านหลังเนื้อชุบทองพ่นทรายครับ อยู่ในรายการ เก้าจุดสี่ นะครับ มาชมเหรียญที่สี่นะครับ เป็นเหรียญไข่เนื้อสามกษัตริย์นะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อที่สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ชุบเงินทองนาค และก็เป็นเหรียญที่นิยมนะครับ เนื้อนี้ มาชมด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นชุบสามกษัตริย์เหมือนกันครับ สวยๆ อยู่ในรายการที่ เจ็ดจุดสอง มาชมเหรียญที่ห้านะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรครับ จะเป็นลงยาสีส้มที่จีวรนะครับ สวยงามอีกเหรียญหนึ่งครับ มาชมด้านหลังเนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรนะครับ จะอยู่ในรายการ สิบห้าจุดห้า นะครับ มาชมเหรียญไข่เหรียญที่หกนะครับ จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินหน้าทองทิพย์นะครับ เนื้อนี้ก็สวยงามอีกเนื้อหนึ่งนะครับ ดูเผินๆเหมือนเนื้อเงินหน้ากากทองคำเลยครับ ชมด้านหลังเนื้อปีกเครื่องบินหน้าทองทิพย์ครับ อยู่ในรายการ สิบเก้าจุดสอง เหรียญไข่เหรียญที่เจ็ดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์ครับ สวยทะลุซินเลยนะครับ ชมกันหลายๆมุม มาชมด้านหลังของเนื้อทองแดงหน้าทองทิพย์นะครับ อยู่ในรายการ สิบแปดจุดสอง มาชมเหรียญที่แปดนะครับ เหรียญที่แปดจะเป็นพิมพ์เสมาเต็มองค์นะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งลงยาจีวรเหลืองครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อที่สวยงามมากๆครับ ส่องกับไฟนี่เป็นผิวลุ้งวิบวับเลยทีเดียวครับ มาชมด้านหลังเนื้อทองแดงผิวลุ้งลงยาจีวรนะครับ อยู่ในรายการที่ สิบหกจุดหนึ่ง มาชมเหรียญที่เก้านะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเสมาเต็มองค์นะครับ เป็นเนื้อทองแดงลงยาจีวรครับ เป็นลงยาจีวรส้มเต็มองค์เลยนะครับ ชมด้านหลังของเนื้อทองแดงลงยาจีวรนะครับ อยู่ในรายการ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง และนี่ก็เป็นหน้ากล่องของเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ ก็จะเป็นกล่องพลาสติกสีขาวนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพัดยศนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับ และรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่อนาคตสดใสแน่นอนนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาก็ทักมาได้นะครับ ท้ายคลิปก็มีเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องนะครับ สวัสดีครับ